เอโกวะมะโจอัจเจติ เอโกวะชายเตกุเล สังโยคะปรมาตเววะ สัมโภคาสัพพปานินาง ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 ปีชวด และตรงกับวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดออกไป ส่งผลกระทบต่อลูกชีวิตที่อยู่ในโลกใบนี้ บางคนก็ถึงกับอดทนอดกลั้นเอาไว้มิได้ไปกระทำอัตตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตาย ควรที่ท่านสาธุชนจะได้รับฟังธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องปลุกปลอบใจในยามวิกฤต ซึ่งเป็นธรรมโอสถ พอที่จะเข้าไปเยียวยาอาการทางกายและอาการทางใจได้ ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น แปลความว่า จะเกิดก็มาเกิดคนเดียว จะตายก็ตายไปคนเดียว การอยู่ร่วมกันของผองสัตว์ เพียงเพราะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเป็นอย่างยิ่งเท่านั้น และได้แต่งเป็นบทกวีกาบยานิสเบตออกมาว่า มาเดี่ยวและไปเดี่ยวตัวคนเดียวท่องเที่ยวหา ผองเพื่อนใช่พบพาเพื่อก่อเกิดกำเนิดกาย ยามตายวายชีวาสอย่ามุ่งมาดคิดคาดหมาย ดับเดี่ยวอย่างเดียวดายดวงแดดิ้นเพียงคนเดียว ร่วมฝันกันช่วงหนึ่งอย่างลึกซึ้งอยู่แน่นเหนียว ผันผ่านไม่นานเชียวก็เฉยชาจากลาจร และได้เขียนเป็นบทความสั้นๆเอาไว้ในหนังสือชื่อขุมทรัพย์จากชาดก ซึ่งจะได้อ่านให้ฟังดังต่อไปนี้ ช่วงเวลาหนึ่งเรามาเปิดฉากเล่นละครอยู่บนเวทีโลกใบนี้ ร่ายรำตามท่วงทำนองชีวิต คนเดียวแต่หลายอารมณ์ บางครั้งเล่นบทดี บางทีเล่นบทร้าย ตามสภาวะกุศลและอกุศล ซึ่งคอยกำกับการแสดง บางครั้งอ่านบทออกตีบทแตกเล่นสมบทบาท ก็ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จไป บางครั้งอ่านบทไม่ออกตีบทไม่แตก เล่นไม่สมบทบาท ก็รับรางวัลแห่งความล้มเหลวไป หากยังหายใจเข้าออก ละครชีวิตนี้จะเปิดฉากให้เล่น สุขทุกข์ผลัดเข้ามาสลับฉากหาทางหลบเลี่ยงไปไม่ได้ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องเล่นกันต่อไป ความจริงชีวิตเราทุกคนก็เท่านี้เอง อาศัยกรรมพันธุ์ ความเกี่ยวข้องทางกรรม ออกบัตรเชิญให้ต่างคนต่างมาร่วมสวมบทบาทเล่นละครชีวิตด้วยกัน สมมุติเป็นบิดามารดาบ้าง บุตรธิดาบ้าง ครูอาจารย์บ้าง นักเรียนนักศึกษาบ้าง ครั้นหมดเวลาอายุไข มัจจุราชมารูดม่านปิดฉากชีวิต ต่างคนก็ต่างจากลา แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง สุดแท้แต่บุญหรือบาปที่สั่งสมไว้จะส่งไปทางไหน เหตุปัจจัยหนุนเนื่องให้แต่ละคนพลัดเข้าสู่วงจรมาพบปะเจอกัน เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ เมื่อเหตุปัจจัยที่คอยหนุนเนื่องหมดวิบากเลิกส่งผล หมดเวรหมดกรรมก็จากกัน ต่างคนต่างไป บางครั้งมันหมดก่อนจะถึงเวลานั้นเสียด้วยซ้ำ อย่าโอดครวญเสียใจยึดมั่นถือมั่นเลย มันจากกันอยู่ดี ไม่จากวันนี้ก็จากวันหน้า มีร้างมีรักมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ บทความนี้อยู่ในหนังสือขุมทรัพย์จากชาดกอาตมาจัดเอาไว้ในลำดับสุดท้ายเลย เริ่มตั้งแต่การค้นหาข้อมูลแล้วก็มาแต่งเป็นบทกวีเขียนอธิบายขยายความ อาตมาชอบบทความข้อนี้มาก ได้จำเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เขียนเสร็จใหม่ๆนั่นเลยทีเดียว จนกระทั่งวันนี้ก็ ไม่ลืมเลือน ไปบ้างเป็นเพียงบางวรรคแต่พอมาทบทวนใหม่ ก็จำได้คล่องปากขึ้นใจ พร้อมที่จะนำมาแสดงให้ญาติโยมได้รับฟังกันได้ทันที สังเกตเห็นไหมว่าวันนี้อาตมาภาพได้ครองไตรจีวรใหม่ สมชื่อว่า พระนักเทศผ้าใหม่พระวินัยท้องแห้ง พระวิปัสสนาขาแข็งจริงๆเหตุเนื่องเพราะว่า อาตมาภาพได้ไปรับสังฆทานฉลองศรัทธา ของโยมคุณแม่ อุไรศรีคนึงสุขเกษม ซึ่งเป็นลูกของคุณแม่น้อยคนึงสุขเกษม ที่เป็นโยมอุปถากวัชนะสงครามเก่าแก่มาเป็นเวลายาวนาน ตั้งแต่สมัยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์อดีตเจ้าวาดวัชนะสงครามยังมีชีวิตอยู่ และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ ครั้งหนึ่งคุณแม่อุไรศรีคนึงสุขเกษมได้ มาพบอาตมาถึงกุฏิเลยทีเดียวเพื่อที่จะขอนิมนต์ให้ไปร่วม กิจนิมนต์กันกับ พระมหาสายชนในช่วงเวลานั้นเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญ อาตมาไม่ได้รับกิจนิมนต์ออกสวดมนต์ฉันเพลรับซองปัจจัย กับพระภิกษุสงฆ์ภายในวัชนะสงครามนี้ตั้งแต่อายุได้ 25 ปีแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าพระมหาอุเทนไม่รับกิจนิมนต์ออกสวดมนต์ฉันเพลร่วมกันกับพระภิกษุสงฆ์ ทั้งภายในวัดและก็นอกวัด คุณแม่อุไรศรีคนึงสุขเกษมทราบเรื่องราวนี้เป็นอย่างดีจึงมานิมนต์ถึงกุฏิของอาตมาด้วยตัวท่านเอง ในครั้งนั้นอาตมาก็ไม่รับเพราะว่าปฏิญญาณเอาไว้ว่าจะไม่รับกิจนิมนต์ออกสวดมนต์ฉันเพล ร่วมกันกับพระภิกษุสงฆ์ทั้งภายในวัดและนอกวัด ส่งผลทำให้คุณแม่อุไรศรีคนึงสุขเกษมในการนั้นก็รู้สึกเสียใจกลับไป มาในครั้งนี้หากว่าอาตมาไม่รับสังฆทานฉลองศรัทธาของคุณแม่อุไรศรีคนึงสุขเกษม ก็จะทำให้ท่านเสียใจอีก หน้าที่พระถ้าหากว่าเขามีความเลื่อมใสศรัทธาต่อตัวเรา ที่จะมาถวายสังฆทานข้าวน้ำอาหาร บำรุงอัตภาพร่างกายนี้ก็ควรรับเถิด รับฉลองศรัทธาให้โยมที่มีศรัทธานั้นได้บุญได้กุศล แต่ก็สำหรับอาตมาจำเพาะบางคนบางท่านเท่านั้นนะไม่ได้ทุกท่าน เพราะประเดี๋ยวเอ๊ะมหาอุเทนรับกิจนิมนต์สวดมนต์ฉันเพลสังฆทานแล้วเหรอ ประเดี๋ยวก็จะมานิมนต์กันอีกอาตมาก็ไม่สะดวกที่จะออกไปร่วมกิจกรรมของการสวดมนต์ฉันเพลรับซองปัจจัยกับพระสงฆ์สักเท่าไหร่ รู้สึกเก้อเขินเวลาที่ญาติโยมถวายสังฆทานดอกไม้ธูปเทียนแล้ว พระก็ต้องจับเอาดอกไม้ธูปเทียนพร้อมกับซองปัจจัยนั้น ยัดเข้าใส่ในย่าม อาตมารู้สึกเก้อเขินที่จะเอื้อมไปหยิบเอาซองปัจจัยมาใส่ในย่ามของตนเอง ในข้อนี้ เจ้าที่ยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยก็ทราบเป็นอย่างดี จะไม่ให้พระสงฆ์ที่ไปทำหน้าที่อยู่ในยุพุทธนั้น หยิบซองปัจจัยใส่ย่ามด้วยตัวของท่านเอง ก็จะแอบหยิบใส่ย่ามของท่านเอาไว้และนำไปไว้ในกุฏิที่พัก เมื่อพระที่ไปทำหน้าที่อยู่ในยุพุทธนั้น กลับไปถึงที่พักแล้วก็จะรู้ว่ามีซองปัจจัยอยู่ในย่ามเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการรักษาพระไม่ให้รับซองปัจจัย ค่อนข้างจะออกหน้าออกตาไปสักหน่อย เรียกว่าไม่ประเจิดประเจ้อจนเกินไป ขออนุโมทนาต่อคุณแม่อุไรศรีข้าหนึ่งสุขเกษมที่ได้จัดสังฆทานถวายแก่พระภิกษุสงฆ์เมื่อวานนี้ จำนวนมากเลยทีเดียว ข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค มาม่าปลากระป๋องกุนเชียง เห็นแล้วก็ยังนึกอยากฉันเพราะไม่ได้ฉันมานานแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างเพราะมันกับไตรจีวรแนบซองปัจจัยถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดชนะสงครามนี้ คุณแม่อุไรศรีคนึงกุเสมก็เห็นความจำเป็นของพระสงฆ์ณเวลานี้ว่าน่าจะอยู่ยากลำบากสักหน่อย ออกบิณฑบาตบางรูปก็มีความเกรงกลัวว่าจะไปติดเชื้อโคโรนาไวรัสได้หรือเปล่า จึงงดบิณฑบาต ก็จำต้องอยู่แต่ภายในกุฏิ อาศัยว่ามีเสบียงกลาง อุปโภคบริโภค มาม่าปลากระป๋องข้าวสารที่พอจะเป็นอันโตวุฒอันโตปะกะ เก็บไว้ภายในหุงต้มในภายในฉันได้โดยไม่ผิดอาบัติแต่ประการใดในช่วงของทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงนี้ ก็ได้คุณแม่อุไรศรีคนึงสุขเกษมนี่แหละมาเกื้อกูลให้ในช่วงเวลานี้ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งไว้ณที่นี้ ตามที่อาตมาภาพได้ขึ้นบทพุทธคาถาที่มีมาในพระไตรปิฎก คือชาดกนั่นเอง ขึ้นต้นเพื่อที่จะแสดงอธิบายขยายความออกไปนี้ ก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่มาสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง นามชื่อเล่นว่าปลายฝน ได้กระทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตาย โดย ก่อนที่จะ ทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายนั้นได้วาดภาพลุงตู่ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาไว้พร้อมกันกับเขียนบทความพ้อรำพันเอาไว้ด้วย ก็เลยกลายเป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาทันที อาตมาก็ขอแสดงความเสียใจ กับบิดามารดาหมู่ญาติของผู้หญิงคนนี้ที่นามว่าปลายฝน ได้ทำอัตวินิบาตกรรมเสียชีวิตไปแล้วและกำลังจะทำพิธีฌาปนกิจศพในเร็ววันนี้ แต่ที่รู้สึก สงสารมากกว่านะ อาตมาภาพสงสาร นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านทำอะไรดีก็ดูเหมือนว่าจะเสมอตัว ในขณะที่ต่างประเทศทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็กล่าวยกย่องประเทศไทยว่า ดำเนินการควบคุม โรคโควิด -19 นี้ได้เป็นอย่างดี ในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างนี้ถือว่าประเทศไทยทำได้ดีมากๆอยู่ในขั้นเยี่ยมยอดเลยทีเดียว แต่ว่าคนในสังคมไทยอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นฝ่ายซ้ายมากกว่า ฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาสักหน่อย ก็จับเป็นประเด็นโจมตี นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทันที แล้วก็ไม่ลืมซะด้วยนะมักจะย้ำอยู่นั่นแหละ กับข้อผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นตอนที่ ประกาศล็อกดาวน์ ปิดร้านรวงต่างๆในกรุงเทพ ก่อน2 วัน คนที่ยังไม่ได้เตรียมตัว ในสภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ก็เดินทางกลับไปต่างจังหวัด โดยจำนวนมากโดยเฉพาะคนใช้แรงงานพม่าลาวเขมรที่อยู่ในกรุงเทพนี้ ก็เคลื่อนย้ายออกไปสู่ประเทศของตนเอง ทำให้เกิดการแพร่ระบาดออกไปในต่างจังหวัดและในต่างประเทศใกล้บ้านเรือนเคียงของเรานี้ อาตมาเคยกล่าวแก้ให้แล้วว่าเข้าใจคำว่าฉุกเฉินไหม ฉุกเฉินก็คือฉุกเฉิน มันเตรียมตัวอะไรกันไม่ทันเลย เมื่อโคโรนาไวรัสมันแพร่กระจายออกมา ในจำนวนคนที่ติดเกินไปจาก100แล้ว ขณะที่รอดูท่าทีของโคโรนาไวรัสมันจะแพร่กระจายไปขนาดไหนเพียงไร แต่พอมันขึ้นมาแตะเลข100แล้วเนี่ยน่ากลัวมาก แล้วก็เป็น super spreader ที่จะแพร่กระจายออกไปได้อย่างรวดเร็วนะ ควรเข้าใจคำว่าภาวะฉุกเฉินด้วยฉุกเฉินก็คือฉุกเฉิน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตระเตรียมอะไรตอนนั้นยังไม่ทันการ แต่ก็ถือว่ายังไม่มากสักเท่าไหร่หรอกในการที่แพร่กระจายเชื้อออกไปสู่ต่างจังหวัดเพราะคนที่ออกไปนั้น ไม่ได้ชื่อว่าเป็น super spreader ของการแพร่เชื้อโคโรนาไวรัส ที่ได้ชื่อว่าเป็น super spreader แพร่เชื้อโคโรนาไวรัสไปอย่างกว้างขวางนั้น ก็น่าจะมาจาก สนามมวยลุมพินีที่ไปจัดให้เกิดการชกมวยในเวลานั้น มากกว่านะ ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตใครบางคนที่ไม่สามารถจะอดกลั้นเอาไว้ได้ ถึงกับไปฆ่าตัวตายทำอัตวินิบาตกรรม ก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การพิจารณาว่าเราจะยกให้เป็นโทษของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเดียวหรือไม่ การที่คนใดคนหนึ่งถึงกับตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตายอย่างนั้น จะมีเฉพาะเหตุปัจจัยเดียวหรือเปล่า เช่น ทราบว่าเธอได้ลงชื่อ เพื่อที่จะรับเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาท แต่ก็ไม่ได้มาถึงตนสักที ก็เลยเป็นเหตุทำให้ตัดสินใจในการฆ่าตัวตายอย่างนั้นหรือ ไม่น่าจะใช่อย่างนั้นที่เป็นเหตุปัจจัยเดียว น่าจะมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งขอคิดไปว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นโรคซึมเศร้าคิดฆ่าตัวตายมาแต่การก่อนหรือเปล่า แล้วก็เกิดความคิดตกผลึกในช่วงเวลานี้วิกฤตโควิด -19 ที่อดทนอดกลั้นเอาไว้ไม่ได้ พร้อมกันกับเหตุปัจจัยหลายอย่างที่รุมเร้าเธออยู่รอบตัว ตัวอย่างหนึ่งก็คือแฟนของเธอใช่หรือเปล่า ที่ไปฉกชิงเอาเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทนั้น จากเธอไปเสียก่อน โดยไปใช้ค่ารถ 4,000 บาท เงิน 5,000 บาทสำหรับเยียวยาชีวิตของเธอในช่วงวิกฤตที่จะซื้อนมไปเลี้ยงลูกนั้นก็ไม่มี เมื่อทราบตอนหลังอย่างนี้แล้ว เราก็จะไปโทษคณะรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเกิดความผิดพลาดที่ สามีของเธอได้มา แอบฉกชิงเอาเงินเยียวยาของเธอจำนวน 5,000 บาทนั้นไปใช้เสียก่อน และมาสารภาพตอนหลัง เราก็ไม่ควรที่จะไปโทษ ผู้บริหารประเทศนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เพียงอย่างเดียว ควรเห็นใจและเข้าใจท่านด้วยนะ อาตมาแล้วก็สงสาร นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้จังเลย ทำอะไรดีก็เสมอตัว พอผิดพลาดมาสักหน่อยก็โดนด่าอย่างเดียว ยกโทษกล่าวโทษให้แก่ท่านแต่เพียงอย่างเดียว มาพิจารณาดูว่าการที่คนเราจะคิดสั้นถึงกับทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายนั้น เป็นเพราะเหตุอะไร ขอตั้งสมมติฐานในทางธรรมในเบื้องต้นก่อนว่า เพราะคนคนนั้นรักชีวิตของตนเองมากไปหรือเปล่า เพราะว่ารักชีวิตของตนเองนั่นแหละ ไม่อยากที่จะเห็นชีวิตของตนตกระกำลำบาก อยู่ทุกอารมณ์ใจอย่างนั้น สุดท้ายก็ไม่อยากเห็นชีวิตของตนตกระกำลำบากอยู่ในทุกระทมใจอย่างนั้น จึงคิดสั้นฆ่าตัวตายใช่หรือเปล่า อาตมาว่าสมมติฐานน่าจะมาจากเหตุข้อนี้ที่คนคนนั้น ไม่เข้าใจหลักธรรมในทางพุทธศาสนา ที่บอกไว้ในข้อหนึ่งว่าอัตตสมังเปมังนัตถิ ความรักที่จะเสมอเหมือนกับความรักตนนั้นไม่มี เพราะว่ารักตนมากจนเกินไปไม่ได้มองเห็นว่า แม้ตัวตนของเรานี้ในทางธรรมก็ถือว่าอนัตตา ไม่ใช่ตัวเราของเรา ไม่ใช่อัตตาตัวตนที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นให้มันคงอยู่อย่างนี้ได้ตลอดไป ถ้าเข้าใจว่าอัตภาพร่างกายของเรานี้ถือว่าเป็นอนัตตา ไม่อยู่ภายในการบังคับบัญชาของเรา เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่ใช่เราของเรา เราก็จะปล่อยวางจากความที่ เข้าไปรักอัตตาตัวตนตรงนี้เอาไว้ได้ ลงสักหน่อย ก็คือเกิดการปล่อยวางได้นั่นเอง เมื่อถึงเวลาที่สภาพร่างกายนี้ไปตกระกำลำบากทุกข์ระทมใจ ก็ไม่ถึงกันกับจะเสียอกเสียใจมากจนเกินไป พอที่จะปล่อยวางเอาไว้ได้บ้าง ว่ามันก็เป็นไปในสภาพการอย่างนี้นี่แหละ ตามเหตุตามปัจจัยของมัน รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เป็นไปอยู่ในขณะนี้ด้วย เมื่อวางใจได้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่น่าจะไปคิดสั้นทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายได้ ทีนี้การทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายเนี่ย เป็นบาปหรือเปล่า เป็นโทษหรือไม่ ก็แปลกดีอยู่เหมือนกันว่าพระภิกษุที่ไปทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตาย ท่านต้องอาบัติผิดศีลแต่เพียงทุกกฎ ถือว่าเป็น โทษในสถานเบา ไม่ใช่โทษในสถานหนัก เป็นอาบัติปาราชิก เอ๊ะทำไมจึงต้องโทษแต่เพียงอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่อาบัติปาราชิกที่จะขาดจากความเป็นพระภิกษุไปเลย ก็เพราะว่าชีวิตอัตภาพร่างกายนั้นส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นของของท่าน ที่ท่านมีสิทธิ์ในการที่จะทำต่ออัตภาพร่างกายนี้ แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอัตภาพร่างกายนี้ เป็นของของมันนั่นเอง ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของท่าน ถ้าท่านไปทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตาย แต่ก็ถือว่าไม่เป็นการไปเบียดเบียนใคร จึงต้องอาบัติทุกกฎเท่านั้นไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ถามว่าเป็นบาปไหม เป็นบาปแน่นอน เรารับทราบถึงข้อนี้กันมาเป็นอย่างดีว่า ถ้าไปทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายแล้วจะต้องเป็นบาป และถือว่าเป็นบาปมหันต์ด้วย เพราะว่าในขณะที่คน ฆ่าตัวตายนั้นจะต้องประกอบไปด้วยโมหะจิตอย่างรุนแรง จากโทสะ ที่เกิดขึ้น ด้วยความ ทุกข์ระทมใจอดทนอดกลั้นเอาไว้ไม่ได้ ก็ไปถึงโมหะ คือมืดมิดมองไม่เห็นหนทางอะไรเลย จนไปถึงการทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายในที่สุด การท่าที่ประกอบไปด้วยโทสะจิต วัฏกะเจตนา และประกอบไปด้วยโมหะจิต ที่มืดมิด ลุ่มหลง มัวเมาอยู่อย่างนั้น ในทางธรรมท่านถือว่าประกอบด้วยเจตนา ที่รุนแรง โดยเฉพาะโมหะนั้นก็จะเป็นบาปมาก คนที่ทำอัตวินิบาตกรรมด้วยโมหะจิตเช่นนี้แล้ว ก็หนีไม่พ้นที่จะไปเกิดใน อบายภูมิ ทุคติวินิบาต นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอน เราก็ควรที่จะหันมากลับพิจารณาสักหน่อยในทางธรรมว่าการทำอัตวินิบาตกรรมนั้นถือว่าเป็นโทษที่รุนแรง ประกอบไปด้วยโมหะจิตนั้น ก็จะเป็นบาปอย่างมหันต์ ไม่ควรที่จะ คิดสั้น ไปกระทำอัตวินิบาตกรรมกันเลย ไม่ดีหรอก คิดให้หนักๆคิดให้มากๆก่อนที่จะคิดสั้น ไปสู่การทำอัตวินิบาตกรรมนั้น แต่จะอย่างไรก็ตาม คนเราแม้ว่าจะไม่ทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตาย หรือ ทำอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายมันก็ตายอยู่ดีแหละ เราไปถึงช่วงเวลานั้นด้วยตัวของมันเองจะดีกว่าไหม เพราะอย่างไรเราก็ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากมรณะภัยไปได้ ถึงแก่ความตายกันอยู่ดี และการที่จะมาจะไป คือมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วตายไปเกิดในที่ไหนแห่งใดแห่งหนึ่ง ก็มาและไปเพียงคนเดียว ก็เกี่ยวใครมาและไปด้วยไม่ได้ นี่ก็เป็นข้อสบายใจได้อย่างหนึ่งว่า เราก็ มาคนเดียว ตายไปก็ตายไปคนเดียวก็เท่านั้นแหละนะ เพียงแต่ว่าการที่เรามาอยู่ร่วมกัน ในช่วงเวลานี้ก็เป็นเพียงการมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนั่นแหละ ไม่ควรที่จะคิดมากอะไรเลย วงโคจรของกรรมที่ไหลเข้ามาให้เรามาสู่ใน ห้วงแห่งวิบากกรรมที่เป็นเช่นนี้ มันก็จะนำไปถึงวาระที่สิ้นสุดได้อยู่เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เฉพาะว่าถึงเวลานั้นแม้ถึงเวลานี้มันก็สิ้นสุดได้ เราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามวงโคจรกรรมที่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กันอยู่อย่างนี้จะดีกว่า เมื่อหมดเวลาของการโคจรกรรมนั้นแล้วมันก็จะหมดไปเองแหละไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็ตายกันทุกคนนั่นแหละ อย่าได้คิดมากกันเลยอย่าได้ทุกข์ระทมใจกันให้มากนักเลย ดังพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้นว่า เอโกวะมัจโจอัจเจติ เอโกวะชายเตกุเล สังโยคะปรมาตเววะ สัมโภคาสัพพปานินัง ซึ่งแปลเป็นความว่า จะมาเกิด ก็มาเกิดคนเดียว จะตายไปก็ตายไปคนเดียว การอยู่ร่วมกันของผองสัตว์ ก็เพียงเพราะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์เป็นอย่างยิ่งเท่านั้น และได้แต่งเป็นบทกวีกาบยานี 11 ว่า มาเดี่ยวและไปเดี่ยว ตัวคนเดียวท่องเที่ยวหา ผองเพื่อนใช่พบพาเพื่อก่อเกิดกำเนิดกาย ยามตายวายชีวาสอย่ามุ่งมาดคิดคาดหมาย ดับเดียวอย่างเดียวดายดวงแดดิ้นเพียงคนเดียว ร่วมฝันกันช่วงหนึ่งอยู่ลึกซึ้งอย่างแน่นเหนียว ผันผ่านไม่นานเชียว ก็เฉยชาจากลาจร ชีวิตนี้คือโรงละครชนนิกรเราท่านเกิดมา ต่างร่ายรำทำทีท่าตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้า บางคราวก็ทุกข์ บางครั้งก็สุข มีพบมีพรากมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา อาจจะไม่ครบตามบทกวีที่หลวงตาแพรเยื่อไม้แต่งเอาไว้ เพราะว่าเพิ่งนึกได้ในช่วงเวลานี้ มีพบมีพรากมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา คือลาเข้าไปอยู่ในโลง ไม่ว่าคนจะ สูงศักดิ์อัครฐาน ยากดีมีจนสักเพียงไร เมื่อเข้าไปอยู่ในโลงแล้ว ก็ต้องเล็กกว่าโลงอยู่ดี ใหญ่เกินโลงไม่ได้ ดังที่ได้แสดงธรรมในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดออกไปกระทบทุกๆชีวิตณขณะเวลานี้ ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมจิตลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขดีปลอดภัยอันตรายจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร